สวัสดีจ้า มื้อนี้อยากมาเล่าชีวิตและประสบการณ์ของเจ้าของอยู่ในต่างประเทศเนาะจ้ะ ว่ามาแล้วมันเป็นจั่งใดเนาะจ้ะ ว่ามาแล้วมันเป็นจั่งใด ชีวิตเมียฝรั่งมาแล้วมันเป็นจั่งใด แล้วมันมีเหตุการณ์อิหยัง เหตุการณ์อิหยังที่อยากมาเล่าสู่ฟังเนาะจ้ะ อยากมาเล่าสู่ฟังว่า มาอยู่กะดีอยู่ดอก แต่ว่าเมื่อบ่รู้ว่าคนอื่นสิเจอปัญหาแบบใดเนาะจ้ะ อันนี้ก็มาแชร์ มาเล่าประสบการณ์สู่กันฟังเนาะจ้ะเนาะ ผู้ใดเจอหมู่ดีๆ หรือว่าผู้ใดมีเรื่องร้ายๆ หรือว่ามีเรื่องดีๆ ก็มาเล่าประสบการณ์สู่กันฟังเนาะจ้ะ ว่าสิเป็นคือกันบ่เนาะจ้ะ สิเป็นคือกันบ่ สิเจอปัญหาคือกันบ่ มาเฮ็ดงานอยู่ในต่างประเทศ มาย้ายถิ่นฐานมาอยู่นำผัวอยู่ต่างประเทศ แล้วมาเฮ็ดงานอยู่ในประเทศเขา เมื่อมาเจอคนไทยนำกัน มันสิเป็นจั่งใด มาเล่าปัญหาสู่กันฟังเนาะจ้ะ มาเล่าปัญหาสู่กันฟัง มาเล่าชีวิตสู่กันฟังว่า ชีวิตต่างแดนมันเป็นจั่งใด มันลำบากหรือมันสุขสบาย สิมาเล่าเข้าประเด็นเลยเนาะจ้ะ การที่มาอยู่นำแฟนกะถือว่ามีชีวิตที่ดีขึ้น แต่ว่าเนาะจ้ะ แต่ว่าพอเฮาไปเจอโลกภายนอกแล้ว พอเฮาไปเจอโลกภายนอก พอเฮาเรียนแล้ว เฮามีงานทำแล้ว ไปเจอโลกภายนอก มันจะบ่มีความอบอุ่นคืออยู่ในครอบครัวเฮาเนาะจ้ะ ไปเจอหมู่พวกแหน่ ถืกกลุ่มนินทา เฮาก็บ่สบายใจเนาะจ้ะ เมื่อเฮาไปเจอกลุ่มที่มักนินทาคน เฮาก็บ่สบายใจ เฮาก็บ่อยากมีเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้น แล้วเวลาเฮ็ดงานก็ กูเว้าเรื่องมึง มึงเว้าเรื่องกู บ่อยากให้มีเหตุการณ์แบบนั้นเกิดขึ้นเนาะจ้ะ อยากเฮ็ดงานไปนำกันร่วมกัน แล้วก็แฮปปี้เนาะจ้ะ อันใดบ่ถูก อันใดบ่ดีก็ค่อยบอกค่อยสอนกัน บ่แม่นว่าเอามาเว้าพื้นกันเนาะจ้ะ อันใดที่บ่ดีก็คือว่าแนะนำกัน มาบอกกันดีๆ อันนี้บ่มีเนาะจ้ะ อันนี้บ่มี สังคมเมียฝรั่งมักเว้าพื้นกัน คนไทยอยู่ในเมืองนี้เนาะจ้ะ อยู่ในเมืองนี้มักเว้าพื้นกัน ผู้ดีก็มีอยู่ดอกจ้ะ ผู้ดีก็มี แต่ว่าน้อยเนาะจ้ะ หาผู้สิจริงใจกับเฮาบ่มีเนาะจ้ะ หาผู้สิจริงใจกับเฮา 10 คนต่อหนึ่งหัวก็หายากเนาะจ้ะ 100 ต่อห้าคนก็หายาก คนที่สิจริงใจเนาะจ้ะ มาอยู่ต่างแดน แต่ว่าบ่รู้ว่าประเทศอื่นสิคืออยู่ประเทศนี้บ่เนาะจ้ะ ผู้หญิงไทยสิมักนินทากัน เว้าพื้นกัน คืออยู่ประเทศนี้บ่เนาะจ้ะ ขอยกไว้เด้อจ้ะ ผู้ดีก็มีอยู่ดอก แต่ว่าหั้นน้อยเนาะจ้ะ ผู้ดีก็มี ก็อยากมาเล่าให้หมู่พวกฟังว่า มันเป็นจั่งใด เวลาไปร่วมงานกันกับคนไทยด้วยกัน มันเป็นจั่งใด มันดีบ่ แฮปปี้บ่ บ่จ้ะ บ่แฮปปี้ บ่แฮปปี้ บ่มีความสุขเนาะจ้ะ ถ้าว่าออกไปนอกบ้านเฮ็ดงานปุ๊บ เฮาสิถูกเพ่งเล็งมอง แม่นเฮาเฮ็ดดีปานใด เขาก็บ่ได้ชื่นชมเฮาว่าเฮาเฮ็ดดี มีแนวติจนได้เนาะจ้ะ มีแนวติจนได้ แต่เมื่อเฮาทุกข์ใจเมื่อเฮาออกไปเฮ็ดงาน แต่ว่าเข้าบ้านมา ครอบครัวเฮาดีกับเฮา อันนี้แหละสิ่งที่เฮาอยู่ประเทศนี้ได้ก็คือ หนึ่ง ครอบครัว แฟนก็ดี แล้วก็โตแฟนก็ดีเนาะจ้ะ ถ้าเฮาเมื่อยๆ มา เขาก็บ่ได้ว่าบังคับเฮาไปเฮ็ดงานเนาะจ้ะ เขาบ่ได้บังคับเฮาไปเฮ็ดงาน แต่เฮาก็อยากได้เงินตื่ม เห็นคนอื่นเขาได้เงินตื่มก็อยากได้ เมียฝรั่งบางคนก็ดี บางคนก็บ่ดีเนาะจ้ะ บางคน อันนี้เว้าอย่าดราม่าข้อยเด้อ อย่าฟ้าวดราม่าข้อย ผู้ดีก็มี แต่ว่าก็หาได้น้อยเนาะจ้ะ หาได้น้อย หาได้น้อยอีหลีเนาะจ้ะ หาได้น้อยอีหลี ถ้าผู้ใดเป็นจั่งใด หรือว่าดี ประเทศนี้ โอ้ย ซ่อยเหลือกันดี หรือว่าซ่อยเหลือกันดี บ่นินทากัน คนไทยไปอยู่ไสซ่อยเหลือกันดี ก็บอกเนาะจ้ะ ถ้าดีก็ขอยกย่อง อันนี้เว้าเรื่องบ่ดีกับเจ้าของ เจอปัญหากับเจ้าของ ก็เลยอยากมาเว้าสู่ฟังเนาะจ้ะ คลิปนี้ก็บ่มีอิหยังหลาย แต่ว่าก็สิพยายามเล่า ก็สิพยายามเว้า เว้าให้มันตรงประเด็น เว้าให้มันชัดกว่านี้เนาะจ้ะ ว่าเจอปัญหาอิหยังมาแหน่ มื้อนี้ก็อยากมาเล่าส่ำนี้ เพราะว่าอยาก ถ้ามีคนเป็นคือจั่งไอ้ตัวฉันนี่ก็คือคอมเมนต์กันมาได้เนาะจ้ะ เล่าสู่กันฟังได้ หรือว่าหลังไมค์ก็ได้เนาะจ้ะ ทุกข์จ้ะ ทุกข์ ทุกข์อีหลี เฮ็ดงานกับคนไทยเนี่ยทุกข์ใจอีหลีจ้ะ ทุกข์ใจอีหลี ทุกข์ใจคักๆ ผู้ใดดีก็กราบขอประทานอภัย กราบขอโทษไว้ ณ ในตรงนี้เนาะจ้ะ คลิปหน้าสิมาเล่าสู่ฟังว่ามันเป็นจั่งใด เรื่องราวมันเป็นจั่งใด คลิปนี้ก็ขอยุติไว้ส่ำนี้ซะก่อนเด้อจ้า บ๊ายบาย